สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวทะเลแน่นอน เราก็มาแนะนำโรงแรม The Great ระยองนะคะ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยองนะคะ เป็นที่พักบนชายหาดนะคะ โดยใช้เวลาเดินไม่ถึง 10 นาที ก็จะถึงหาดแม่รำพึงนะคะ แล้วก็ โรงแรมนี้นะคะอยู่ริมหาดนะคะ อยู่ห่างออกไปเนี่ยก็จะเจอแบบว่าอ่าวหาดสวนสนอ่าวพร้าวนะคะ ด้านข้างสองข้างเลยนะคะ โรงแรมนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นสระว่ายน้ำนะคะ กลางแจ้ง แล้วมีจักรยานให้เช่านะคะ มีบริการนะคะอื่นๆอีกมากมายนะคะ โรงแรมแห่งนี้มีบริการ Wi-Fi ฟรี แล้วก็บริการจองทัวร์ตั๋วด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพักค่ะ เป็นห้องพักที่อยู่ ห้องโรงแรมนี้นะคะ มีห้องพักเครื่องปรับอากาศทั้ง 42 ห้องเลย มีตู้เย็นนะคะ ให้เรารู้สึกเหมือนที่เราอยู่บ้านเลยนะคะ มาเที่ยวทะเลก็มีห้องเย็นๆนะคะ ให้พักนะคะ มีหน้าต่างเปิดออกไปชมวิวได้นะคะ ภายในห้องพักนะคะ มีบริการ Wi-Fi ฟรีนะคะ เพื่อการเชื่อมต่อออนไลน์นะคะ ที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็มีโทรทัศน์นะคะ ต่อสัญญาณดาวเทียมนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะ มีห้องน้ำแบบเป็นฝักบัวนะคะ พร้อมของใช้ในห้องน้ำฟรีนะคะ มีไดร์เป่าผมนะคะ มีบริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ มีน้ำดื่มบรรจุขวดฟรี แล้วก็บริการทำความสะอาดทุกวันค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ ให้สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะคะ ข้างล่างนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครมาเที่ยว ที่ทะเลนะคะ ก็สามารถที่จะ มาเที่ยวทะเลหาดแม่รำพึงตรงนี้นะคะ สามารถที่จะมาเข้าพักที่นี่นะคะ ราคาหลักร้อยแต่บรรยากาศติดทะเลอย่างนี้นะคะ ก็หาไม่ได้แล้วนะคะ ที่นี่เช็คอินหลังบ่าย 2นะคะ เช็คเอาท์นะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ เวลาทำการของแผนกต้อนรับก็ 24 ชั่วโมงทุกวันเลยนะคะ มาตอนไหนก็มีพนักงานต้อนรับตลอดเวลานะคะ ที่นี่พัก ต้อนรับเด็กด้วยนะคะ ทุกวัยนะคะ แต่อาจจะมีค่าบริการเพิ่มเติมสำหรับเตียงเสริมนะคะ อาหารเช้าอร่อยมากๆค่ะ มีทั้งข้าวต้มไก่ข้าวผัดนะคะ ไข่ดาวนะคะ ชากาแฟนะคะ อาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็เป็น breakfast buffet นะคะ time นะคะ ก็เปิด 7 โมงถึง 10 โมงเช้านะคะ พักที่นี่ก็สามารถทานได้แบบยาวๆเลย ตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงเช้านะคะ เล่นน้ำเหนื่อยสะดวกตอนไหนก็ตื่นมาทานนะคะ ก็มีเติมตลอดเวลานะคะ อาหารครบครันนะคะ พอเพียง เห็นนักท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งคนไทยนะคะ มาแบบครอบครัวนะคะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็มีชาวต่างชาตินะคะ นี่ที่นุชมาตอนนี้ก็คือลงมาในช่วงเช้า 7 โมงนะคะ ก็